Richnail สวัสดีค่ะ อันนี้อีกข้างหนึ่งนะคะ เคสนี้ลูกค้าตัดมาเองนะ
โอ้
เล็บค่อนข้างจะเยินนิดนึง เดี๋ยวเรามาลองดูกัน
นิดนึงนะ
เดี๋ยวขอเคลียร์หน้าเล็บก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะปรับทรงนะคะ
หนาว
นั่นพอจะได้นั่ง เอา
เธอเอาของฉันไปซ่อนทำไม ฉีดใส่เลย
รังเกียจเหรอคะ
นิสัย
กลัวมันล้มไงเมื่อกี้
ขอดึงชายผ้ามานิดนึงนะคะ โอเค เอาไปซ่อนน่ะ <laughs> จะพ่นใส่เลย
ชัดไหม
ชัดค่ะ
ชัดแต่ว่ามองเล็บไม่เห็นแล้วโทรศัพท์ปิด
ฮะ
มองเล็บไม่เห็นแล้ว บอสก้มลงมาไม่ได้
เนี่ยตัดตัวยนเลยมันจะอักเสบนะแบบเนี้ย รอบหน้าอย่าตัดมาเองนะ ถ้าตัดมาเองจะตีแล้วนะ
ไม่โหดจัง
<laughs> เพราะว่าเดี๋ยวเล็บจะไม่หายนะ
ก็ลองดูถ้ามีอะคริลิกอยู่จะตัดได้ไหม
เพราะว่าแกบอกว่าอะคริลิกมันก็หลุด
อืม
มันเป็นหนัง
เพราะว่าตอนที่ไปทำอะเขาไม่ได้ตัดให้ไงมันก็เลยคัน
มันคันใช่ไหม พอมันคันปุ๊บเราก็มากลับมาแคะเองใช่ไหม
ใช่
แคะไปแคะมาอะคริลิกก็เลยหลุดเลยแบบนี้ <laughs> แต่เก่งมากเลยนะ อะคริลิกไม่ใช่แกะกันง่ายๆนะเนี่ย เจ็บฝั่งไหนคะ
ฝั่ง
ฝั่งนี้ อันเนี้ย
น่าจะออกไม่
ที่เป็นแบบเนี้ยคือลูกค้าเวลาลูกค้าแคะเสร็จแล้วดึงออกมา เล็บตรงเนี้ยมันโดนฉีกออกมาด้วยไงคะ เล็บเลยตรงเนี้ยหายหมดแล้ว เหลือแต่เนื้อ เดี๋ยวเราจะทำอะคริลิกครอบไว้นะคะ เพื่อไม่ให้มัน โดนอะไร กระทบได้ ไม่นานค่ะ เดี๋ยวเล็บน่าจะออกมาไม่นาน 2-3 เดือนนี่แหละ จะค่อยๆดันตัวของมันออกมาเอง
เก่งแกล้งน้อง
<laughs> ฝากด้วยนะคะ ท่านใดที่มีปัญหาเกี่ยวกับเล็บมือเล็บเท้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นเล็บขบเล็บเป็นเชื้อราหรือว่า อักเสบเล็บเสียเล็บพังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เล็บไม่งอกไม่ยาว ปรึกษาที่เราได้นะคะ แคะแรงก็ไม่ได้นะเพราะว่า ข้างเล็บแกหายหมดแล้วอ่ะ
มันไม่มีเล็บแล้วใช่ไหมอ่ะเออ
ใช่มันไม่มีเล็บให้พี่แบบได้ค้ำอ่ะ
อันนั้นคือเนื้อล้วน
เนื้อเลยค่ะเนื้อล้วนๆโดนแรงไม่ได้นะเลือด เดี๋ยวกิ่งพี่ขออะคริลิกให้พี่ชุดหนึ่งแล้วก็เครื่องเจียนะคะเพราะว่าพี่ไม่สามารถใช้ตะไบได้ เดี๋ยวพลาดไปโดนหนังแก กลับไปอย่าตัดเองนะ ต้องย้ำก่อนเดี๋ยวไปแอบแคะ เดี๋ยวไปแอบแคะของเขา รอบหน้าถ้ารู้สึกคันๆรีบมานะคะเดี๋ยวให้ช่างแคะให้นะ
พี่พานิ้วโป้งหนีอะ
อ๋อ
เราก็ตาม
เธอเป็นมือกล้องเธอก็ต้องตามแหละ
<laughs> ตามจนจะสุดแล้ว
นางกลัวเลือดนางไปแล้ว
เฮ้ยทำไมไม่มานั่งกันตอน
<laughs> นางกลัวเลือด
พี่ทำไปเลยนะไม่ต้องกลัวเจ็บ เพราะว่าหนูรู้นะพี่ร้านอื่นหนักกว่านี้
เอ
<laughs>
อ
กรี๊ดแบบ เป็นเหมือนจะเป็นลมเลยวันนั้น
พี่ทำไปเลยนะไม่ต้องกลัวนะเขาเจ็บ
ถ้าคนนั้นออกสงสัยโล่ง
เนี่ยเล็บไม่มีแล้วหนิงดูนะ
อืม
เล็บแกไม่มีเลยตรงเนี้ย น่าจะเอาข้าง ดึงแบบดึงเล็บแกออกไปด้วย กว่ามันจะงอกออกมาเนี่ยน่าจะเยอะอยู่แถวเนี้ย
ก็เมื่อกี้ความที่สงสัยใช่ไหม เห็นมันแดงๆ ฉีดสเปรย์ไฮโดรเจน ปุ๊บ เอา cotton bud เช็ด <laughs> เอ้ายังแดงอยู่
เพราะว่ามันเป็นเนื้อไงเธอ
ชัดไหมพี่บีชัดไหม
ชัดค่ะ
โอเค ระบบ HD เลยนะ
ค่ะ
เสียงชัด ภาพชัด
<laughs> ชัดยังไง
มานั่งให้กำลังใจกันสิ
ยืนให้กำลังใจก็ได้
ช่างขี้กลัวเลือด ข้างนี้มันกว่าเธอ
อืม
ข้างนี้มันกว่า
อยากแค่จัง
เฮ้ยน้ำลายย้อย
เห็นมะม่วงเหรอ
<laughs> เก็บน้ำลายด่วน น้ำลายย้อย อันเนี้ยไม่มัน เพราะว่ามันไม่มี ฝั่งนี้มันกว่า
เล็บขบหรือว่าแย่
<laughs>
ปกติก็เชื่อของบอสนี่ก็เป็นปกติใช่ไหม
อืม อะไรนะคะ
อันนี้บอสไปรับจนแหลมใช่ไหมคะ
มันอยู่กับพี่นานแล้วอะแต่ละอันอะ
ตกลงอยากซื้อต่ออีกไหม
อยากค่ะ
<laughs>
ก็ซื้อบูเชอร์ปกติแล้วก็ให้บอสรับ
ผ่อนนะ
ถามบอสรับเวลาบอสจะส่งไปรับอ่ะ
รับให้เป็นแบบนี้เลยใช่ไหม
ให้บอสรับ
ให้บอสรับให้
พี่หนิงไปจด
<laughs> เมื่อวานให้แก้วให้ไปหาเขา
อืม
เสร็จแล้วไปหาเหาให้แก้วนะคะบอสเหรอ
แก้วบอกอ่ะ
แก้วบอก
เออ
ยังเพราะว่าทาไอ้นั่นสีธรรมดา
วึบ
โอ๊ย
โล่งไหมคะ
โล่งค่ะ
โล่ง เพราะตอนแรกมันจะอึดอัด
ใช่
แน่นๆ
เพราะมันไม่ได้เอาออกเลยไง
<laughs> ทีนี้รู้แหล่งแล้วใช่ไหม
ไอ้กิ่งขโมยลูกอมบอสกิ่งขโมยลูกอม
ใช่
อยู่มันหลบไว้อยู่ข้างหลังมันนะ
ไม่เป็นไรหรอกทางผ่านคันตอนไหนก็แวะหา
ได้ได้ วันเนี้ยมันเคลียร์เยอะนิดนึงค่ะเพราะว่ามันครั้งแรกไง แต่พอรอบหลังมาลูกค้าก็มาเติมโคนแล้วก็ถ้าคันก็แคะข้างเล็บได้ปกติ เนี่ยตอนบีบแล้วรู้สึกยังไง ได้พอดีใช่ไหม ของหยีมีอีกเยอะ ยังไงบ้าง
ข้างนี้ไม่เจ็บแต่ว่าตรงนี้ยังเหมือนกับว่า
ข้างนี้ยังเจ็บเจ็บตรงไหนคะลูกค้าบอกหยีเลย
ตรงนี้อะค่ะเหมือนกับว่ายังไม่ออกอะค่ะ
เจ็บตรงนี้นะคะ เพราะว่าบางทีเรา จับแล้วอะเราไม่รู้สึกต้องใช้ความรู้สึกของลูกค้าไงที่ส่วนใหญ่เขาจะถามว่ามียาชาไหมเนี่ยค่ะ ถ้าเราใช้ยาชาลูกค้าจะไม่รู้ว่าหมดไม่หมด
ลูกค้าต้องชาเองค่ะ
ใช่
<laughs> ชินชา
อืม ทำเองไหมนะ
เออเอาไหม เอาบอสหลบ
อยากทำอยู่ถ้า pusher มันยาวขนาดนี้มายังไงก็ได้อะ
เธอซื้อ pusher สิแล้วค่อยส่งมาพร้อมเวลาที่เธอส่งรับ
กว่าจะรับได้ขนาดนี้ หมดค่ารับไปตั้งเท่าไหร่
บอสขายต่อหนูไหม
ขายต่อ จะ
บอสจะได้ไม่ต้องลงแรงไง
จะยืมพี่ได้นะแต่ ห้ามทำของพี่ร่วงแค่นั้นแหละ
จะยืมได้ไงอะบอสล็อกไว้ตลอดเวลา พอบอสไม่อยู่หนูจะแค้นหนูก็ไม่ได้เอาอะบอสต้องเอากุญแจสำรองให้หนูด้วย
มีกุญแจสำรองให้ด้วย ไม่ได้แล้วเพราะปกติเอาทิ้งไว้ให้แล้วพากันทำร่วงพอถามว่าใครทำร่วง
ไม่มี
ไม่มีคนทำร่วงสักคน
บอสเชื่อใจหนูเลยหนูไม่โกหก
อื ม แต่ก่อนช่างมันมีเยอะไงจับตัวไม่ได้
ใช่ไหม
เพราะถ้ามันไม่คมพี่ก็แคะไม่ได้อะ
เพราะ pusher พี่หนิงอะตู้แล้วอะ
ตู้
พี่หนิงทำตกเอง
เป็นคนที่ไหนอะ
มันต้องทู่ไหม
ไม่รู้ว่าพูดไม่เป็นอะ
อะไร
เป็นไงบ้าง
ภาษาอะไรอะ
ตรงไหนอีกบอกเลย
สักหน่อยได้ไหม
เอาอีกสักหน่อยใช่ไหมตรงแถวนี้ใช่ไหม
ใช่
อ่ะลูกค้าสู้ช่างก็สู้
น่ะถ้าลูกค้าสู้ยิงหนูก็สู้
ถ้าไม่เจ็บ
ใช่ไหม
มือเบามาก
บางทีมันจะคันๆเนาะ
โอ้ย
อืมอืมใช่เด้อ
ลุ้น
อ๋อถ้าเลือดไม่ออกนี่คือไม่ใช่
ใช่ไหมคะใช่ค่ะ <laughs> ไอใช่ค่ะคือก้อนนี้ใช่ค่ะหรือว่าเลือดไม่ออกนี่
ทั้งสองอย่าง
<laughs> ทั้งสองอย่าง ถ้าเลือดไม่ออกมาไม่ถึงร้านเราเลยแบบนี้
ยิ่งเจอช่างบีนะคะเลือดออกทุกรายค่ะ
<laughs> เป็นไงบ้างคะดีขึ้นไหม ได้ได้พี่บอกได้ได้ได้เลือดแล้ว
ได้ได้ได้ ทำไมข้างนี้ไม่ได้เลือด
ข้างนั้นไม่เท่าไหร่
เลือดออกนี่ก็คือมันหมดแล้ว
แต่ไม่อยากให้เลือดดีกว่า
อือฮึ
มันมองไม่เห็น ถ้าเลือดไม่ออก
ถ้าเป็นวันนั้นหนูบอสทำบอสคงจะนั่นเนาะ
มันก็จะดีกว่า
มันที่เรียกรถโรงพยาบาลนะ
อืม
โอ้
อ่ะ
ตายไม่ได้ทำดี
โอเคค่ะเรียบร้อยค่ะเดี๋ยวเราจะไปปรับทรงเล็บกันใหม่นะ